ความสุขสร้างได้ ในหนึ่งนาที เดี๋ยวเราจะมาทำเวิร์กช็อปกันดูนะครับว่าความสุขเราสร้างได้ภายในหนึ่งนาทีหรือหกสิบวินาที ทำยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับก็คือว่า ให้เราเนี่ย จะลืมตาก็ได้นะหรือว่าจะหลับตาก็ได้เอาที่เราถนัดสบายใจเลยนะครับจะยืนก็ได้จะนั่งก็ได้นะครับจะอยู่ที่บ้านจะอยู่ที่ออฟฟิศที่ทำงานหรือตรงไหนก็ได้ที่ ที่ไม่มีใครรบกวนนะครับแล้วจะลืมตาก็ได้หรือจะนั่งหลับตาก็ได้แล้วแต่นะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ให้เอาสติ สติ มาจับที่ลมหายใจ เอาสติมาจับที่ลมหายใจทีนี้ผมให้ทริคกก็คือว่า ให้เราเนี่ยแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะ จะเป็น ที่พุงเราก็ได้หรือท้องอ่ะ หายใจเข้ารู้สึกได้ว่าท้องมันป่องหายใจออกรู้สึกว่าท้องมันแฟบ อ่ะสำหรับคนที่ถนัดที่พุงโอเคป่ะ ถ้าคนที่ถนัดที่หน้าอก หน้าอกก็คือหายใจเข้าหน้าอกกระเพื่อมขึ้น หายใจออกหน้าอกกระเพื่อมลง อ่า สำหรับคนที่ถนัดตรงนี้ ช่องจมูก หายใจเข้า รู้สึกถึงการสัมผัสของลมหายใจตรงทางเข้าช่องจมูก หรือหายใจออก อ่า แล้วแต่คนถนัดนะพุงก็ได้ อกก็ได้หรือช่องจมูกก็ได้ หรือ คนที่ถนัดคือ มีสติจับเอาทั้งตัวเลยตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยรู้สึกทั้งตัวเลยว่า ใช้ ระลึกสติอะระลึกอะว่า ร่างกายหายใจเข้าหายใจออกรู้ไปสึกทั้งตัวเลยอันนี้แล้วแต่ทริคของแต่ละคนนะเอาความถนัดนะใครถนัดพุงก็พุงใครถนัดท้อง ใครก็ท้องใครถนัดหน้าอกก็หน้าอกใครถนัดตรง ช่องจมูกก็ช่องจมูกหรือจะรู้สึกทั้งตัว ตั้งแต่หัวจรดเท้ารู้สึกไปทั้งตัวก็ได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่า เอาสติมาจับที่ลมหายใจขณะเข้าออก อยู่กับปัจจุบันขณะต้องใช้คำว่าขณะนะขณะปัจจุบันเลย นะจะลืมตาหลับตาจะนั่งจะยืนแล้วแต่ นะเอาล่ะเรามาลองดูนะครับภายใน หกสิบวินาทีหรือหนึ่งนาทีนะนะครับ สติจะต้องจับอยู่ที่ลมหายใจโดยที่เราไม่หลุดเลยนะตลอดระยะเวลาหนึ่งนาทีนะไม่หลุดเลยนะเดี๋ยวผมจะให้นับเวลานะครับ อ่าเราเริ่มทำไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะนับสามสี่เราเริ่มเลยนะครับ สาม สี่ หกสิบ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบหก สี่สิบห้า สี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด สี่สิบ สามเก้า สามแปด สามเจ็ด สามหก สามห้า สามสี่ สามสาม สามสอง สามเอ็ด สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอาละครับ ทุกคน มีสติจับอยู่ที่ลมหายใจอยู่กับขณะปัจจุบันเนี่ย ครบทุกวินาทีไหมหกสิบวิหรือหนึ่งนาทีอะ ถ้าทุกคนนะครับมี สติอยู่กับปัจจุบันขณะครบทุกวินาทีเลยนะแสดงว่าเพื่อนๆอยู่กับปัจจุบันขณะ ครบหนึ่งนาที เพื่อนๆ ไม่ได้อยู่ในอดีตไม่ได้อยู่ในอนาคตแต่อยู่กับปัจจุบันขณะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าใคร มีหลุดไประหว่าง ที่ผมนับเมื่อสักครู่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเพื่อนๆยังมีสติรู้ตัวเร็วถ้าเกิดว่าเรามีสติรู้ตัวเร็วเนี่ยเราจะกลับมาเริ่มนับใหม่ นะครับแต่ถ้าเกิดถ้าเผลอไปละลืมไปละ ก็ไม่เป็นไรครับก็เริ่มกันใหม่ นะครับก็อันนี้คือวิธีการฝึกนะครับก็สิ่งที่เราได้คืออะไรได้การที่เรามีสติ มีความรู้ตัว แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน ต้องขณะด้วยนะ นะครับเราจะไม่อยู่ในอดีตไม่อยู่ในอนาคตแต่อยู่กับขณะเลยปัจจุบัน นะครับ นี่ก็คือเวิร์กช็อปนะครับที่สามารถที่จะหาเวลาให้กับตัวเอง แค่หนึ่งนาทีนาทีเดียวเท่านั้นเองนะครับที่ทำให้เรานั้นมีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะจริงๆท่ามกลางยุคปัจจุบันที่โลกมันวุ่นวายนะครับแต่เราสามารถสร้างความสุขได้ในโลกที่ท่ามกลางวุ่นวายนี่แหละนะครับท่ามกลางเศรษฐกิจนี่แหละท่ามกลางสิ่งต่างๆนี่แหละแต่เรามีความสุขได้แค่นาทีเดียว นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะครับว่า เคล็ดลับเนี่ยมันอยู่ที่ตรงมีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ เนี่ยครับเคล็ดลับความสุขไม่ต้องเสียเงินสักบาทแต่เรามีความสุขได้ทุกๆหนึ่งนาที เราลองไปทำดูนะครับจะทำวันไหนก็ได้ถ้าทำวันละหนึ่งนาทีเพื่อนๆก็จะมีสติแล้วก็มีอยู่กับปัจจุบันขณะและมีความสุขอย่างแท้จริง นะครับเสริมนะครับก็คือว่า พระพุทธองค์นะทรงตรัสไว้ว่านะครับ บุคคลที่เจริญกายคตาสตินะครับ อ่าหรือว่าอานาปานสตินะครับ กายก็คือส่วนหนึ่งของลมลมก็คือส่วนหนึ่งของกายถ้าเราเจริญกายคตาสติ ทำให้มากเจริญให้มากย่อมมีผลอานิสงส์มากไม่ว่าจะเรายืนเดินนั่งนอนจะทำอะไรก็แล้วแต่อิริยาบถใหญ่หรือย่อย ถ้าเราเจริญกายคตาสติโดยใช้ลมหายใจอยู่ใน ในการฝึกนะครับทำให้มากเจริญให้มากย่อมมีอานิสงส์มากสามารถทำที่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์แต่เราก็มีความสุขอยู่ณปัจจุบัน นะครับก็ลองฟังแล้วก็ลองเอาไป ใช้ดูนะครับ ความสุขง่ายๆแค่หนึ่งนาทีเดียว นะครับก็สำหรับปีนี้ปีสองพันยี่สิบห้านะครับผมก็ฝาก สโลแกนให้กับช่องไว้นะครับขอทุกคนนะมีธรรมนำทางอันสุขสงบและ ธรรมสำเร็จ สวัสดีครับ